เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูการแห่ต้นดอกไม้ยักษ์กันครับ ชาวจังหวัดเลยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวร่วมกันสืบสานงานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวานนี้นะขออภัยครับ 19 นาฬิกาของวันที่ 14 เมษายน ที่บริเวณวัดศรีโพชัยบ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยนางทานตะวันจรุนพงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยนายกิตติคุณบุตรคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยปลัดจังหวัดเลยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนและก็นักท่องเที่ยวร่วมงานประเพณีแห่ต้นดอกไม้เพื่อร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 400 ปีนะครับให้คงอยู่และก็ส่งต่อให้แก่คนรุ่นใหม่อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วยครับ
สำหรับงานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ จะมีขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยของทุกปีค่ะ โดยแต่ละคุ้มบ้านเขาก็จะร่วมแรงร่วมใจประดิษฐ์ต้นดอกไม้ให้เสร็จภายใน1วัน ที่บอกว่าต้องเสร็จภายใน1วัน เพราะว่าเขาใช้ดอกไม้สดค่ะ จะมีลักษณะเป็นรูปทรงปราสาทผึ้งขนาดใหญ่แตกต่างกันนะคะ จากนั้นก็จะนำมารวมกันที่วัดศรีโพชัยค่ะ เพื่อร่วมกันแห่ต้นดอกไม้ในช่วงเวลาประมาณ1ทุ่มโดยปีนี้ค่ะมีต้นดอกไม้เข้าร่วมแห่ 15 ต้น และต้นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีความสูงถึง 18 เมตร ฐานกว้าง 3 เมตรค่ะ โอ้โห แล้วก่อนที่จะเริ่มแห่นะคะ เขาจะมีการจุดเทียนภายในต้นดอกไม้ ให้สว่างไสวไปทั่วทั้งต้นแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับกล่าวบูชาพระรัตนตรัย แล้วในขณะที่แห่ต้นดอกไม้นะคะ หนุ่มๆที่หามต้นดอกไม้นะคะ เขาก็จะโยกซ้ายเขาก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาค่ะ โยกต้นดอกไม้เนี่ยให้ประกอบจังหวะเสียงดนตรีนะคะ แล้วเขาก็จะเวียนไปทางซ้ายของพระอุโบสถค่ะ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชาจนครบ3รอบ แล้วจึงนำต้นดอกไม้วางไว้รอบพระอุโบสถนะคะ เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยตลอดทั้งคืน แล้วก็ตลอดทั้งเดือนด้วยค่ะ เพราะว่านอกจากจะแห่ต้นดอกไม้ในวันขึ้นปีใหม่ไทยแล้ว ก็จะแห่ในวันพระตลอดเดือนเมษายน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 16 และ 23 เมษายน ถ้าคุณผู้ชมอยากไปดูเนี่ยทันนะคะ เขาจะมีการแห่อีกนะคะอย่างวันนี้อาจจะไม่ทันแต่ไม่เป็นไร
ครับ
23 เมษายนค่ะ วันพระก็จะมีการแห่อีก เพื่อบูชาพระรัตนตรัยค่ะ เพราะเชื่อกันว่าการบูชาด้วยดอกไม้ถือเป็นสิ่งที่เป็นมงคลค่ะ
ทั้งนี้นะครับต้นดอกไม้ใหญ่บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วแล้วก็วัฒนธรรมสามผีของจังหวัดเลยสามารถคว้ารางวัลที่1ในการเข้าร่วมขบวนแห่งานมหาสงกรานต์ World Water Festival นะครับ 2024 เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ 2567 เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2567 ณ ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร โอ้ดีใจ
สุดยอด
ดีใจกับทาง
ใช
จังหวัดเลยที่คว้าแชมป์ได้ด้วย
่ ดูสิคะคือจริงๆเดี๋ยวต้องพูดว่าเป็นความมหัศจรรย์นะเพราะว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านที่จะมาประกอบต้นดอกไม้คือนำเอาดอกไม้สดเนี่ยมาประกอบในโครงที่สูงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้
ครับ อ่า ครับ
อื
ก็จริงๆ
ม
ถ้าเกิดว่าตั้งไว้เฉยๆเนี่ย ก็สวยงามนะ แต่พอมีการขยับเนี่ยทำให้เหมือนกับว่าต้นดอกไม้ยักษ์เนี่ยเล่นกับแสงไฟที่จุดอยู่ข้างในเนี่ย่
ก็ยิ่งใหญ่แล้วอืม ใช
กลายเป็นการพลิ้วไหวที่สวยงาม
แล้วไม่ใช่ไฟประดิษฐ์นะคะเป็นไฟที่มาจากเทียน
ครับ ครับ
นี่ทึ่งอยู่เลยว่าเอ๊ะแล้วคนหามเขาไม่โดนน้ำตาเทียนเหรอ
อาจจะวางไว้
<chuckles>
คำนวณไว้ดีแล้วว่าจุดเนี้ยไม่หยดลงมาโดน
อา สุดยอดเลยเป็นการแสดงพลังของความร่วมมือร่วมใจด้วย
ครับ